สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Kawasaki Versys 650 นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2018 รุ่นปีผลิต 2017 นะครับ สีดำตรงรุ่นเลยนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ กุญแจ 2 ดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์เล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ คันนี้มีกล่องหลังมาให้ด้วยนะครับ สายทัวริงไม่ควรพลาดเลยนะครับนำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Versys 650 ปี 2018 นะครับ คันนี้โปรเร้าใจเลยนะครับ วันรับรถนะครับ จ่าย0บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ จ่าย0บาทเท่านั้นนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ หรือสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงก็มาได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 มา 200 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ ใครหา Versys สภาพสวยๆ มีของแต่งนะครับ คันนี้ผมแนะนำนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ 11,200 โลครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อย เหมือนเดิมครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิม ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Versys 650 สภาพหล่อๆคันนี้สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ